ต้องคำแต่ละบาท
โอ้นี่แหละของผม
แต่ละคำมันต้อง
จัดไป
ทำตอนใหญ่
ซอยจุซอยจุ ก้อยก้อยก้อย
ก้อยก้อย แมน ใส่เลือดด้วย
อ้าวมันต้องใส่เลือดด้วยสิเลือดสดๆ ไปโอ้ยใส่ขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้เฮ็ดอันนี้ล่ะเรียกวัด ตำบักหุ่งบ่ให้ตำพริกให้มันรักตำรสไทย
หอมแดงยังนะ
ลาบเป็ดนะ
ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่พริกใส่เยอะนะ จัดไป
โอ้เอาเลยเอาเลยหอมหอมเอาเลยเอาเลยเลยตักใส่จานใส่จาน
อ๋อจิ้มไหมจิ้ม
เตมอน เตมอน
เนี่ยเนี่ย
เตมอน บ่ได้ยินปะ
เอาไอ้
เตมอนไม่ยินนะ
ผักอยู่ไหนอ่ะ
แวะดูก่อนได้นะครับผม
ถ้าใครไม่มีน้ำบอกนะร้านก๋วยเตี๋ยวมี
มาครับ สวัสดีครับ ผมแม่พี่น้องทุกคนนะครับว่ามินี่กลับมากินก้อยครับผมนี่ก้อยครับแซ่บครับผมนี่ครับผัก ครับมินี่ก็เฝ้าครับผมมันไม่ได้มีอย่างหลายครับผมเอาหน่อยๆพอเอาแค่ พอประมาณนะครับเนาะ มากินน้ำกันครับผม ถอดหมวกกันเด้อพี่น้อง กินก้อนมือนี่ โอ้ยลองมือจะจวดก่อนนะเป็นไงบ้างทีนี้ คือสีมีแห้ง อาจารย์บึงกันหน่อยกัน อืม ครับครับ ครับพี่น้องครับครับ สุดยอดครับผม อืม อืม อืมยอดแซ่บพี่น้องแซ่บ อืม อืม เอา
อ่ะไปเลยอย่าเลย
อืมแซ่บพี่น้อง มันโดนเท่นึง อืม อืม
โอ้ย
แซ่บครับแซ่บ
เออกินหน้าตาอร่อยวะสุดยอดแล้วของแซ่บของแซ่บ
อืม
ของแท้นะ มามาลุงเว้น
อันสวิตมากินเขาเลยสวิตอ่ะ ตักไว้ให้แล้ว
โอ้ ยอดสุดยอด
เดี๋ยวมันจะ
มามาครับพี่น้อง
เดี๋ยวไปป้าก่อนลืม
กินก้อยก้อยก้อยเนื้อเนี่ย
ลืมไปป้าเนี่ย
โอ้ยนี่ยอมไปเลย
เดี๋ยวยัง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 
ยอมไปแล้วหนึ่งคนยังนะ
เอาของไปให้เขาก่อน
มามามา
เดี๋ยวเขาจะโวยวาย เออ
อืม
ชั่วโมงยังยับเนี่ย ไปไม่ได้ พยายามแล้ว
ต้องมีน้ำ ต้องมีน้ำใสๆสักขวดนะ
โอ้โห
ไม่บอกเนี่ย
ฮะ เอาไปใส่ใส่ อ่านั่นไงมาแล้วไง ติดคอ
แบบเรียบร้อย
เออ เป็นไง ได้ไหมเมนูนี้
สุดยอดครับผม สุดยอดครับ
เออ จัดไป
เดี๋ยวไม่กินนะ
จะไปเอา เส้นใหญ่
เน้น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 คำนี้เน้นเน้น อือ กินกินได้เรื่อย เอ้าทำไมไปยืนอยู่งั้นล่ะโอ้ตายแล้ว <laughs> ยอมเลยไหมยอมยัง
ยัง กินอยู่
เออ
ครับลุง
โลกินยาแสบแล้ว
โอ้โห ขมขม แซ่บแซ่บ เนี่ย
ต้องกินในน้ำแข็ง ไม่แซ่บ
ก๋วยเตี๋ยวเหรอ ใช่ไม่ใช่
เน้นเน้น
อืม